ก็มีคนมาสอบถาม เยอะแยะเดี๋ยวก็มาเบิ่งจอดมาจอดเบิ่งก็มาเอายาอย่างดีเอายาอย่างซีอันนั้นไปเบิ่งแม่นะป้ายอยู่นะวะ
สวัสดีค่ะวันนี้ทีมงานเข้แดงนะคะ ได้ลงพื้นที่ร้านตรงการเกษตรหล่มเก่านะคะ วันนี้อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกโหระพานะคะ ค่ะ คุณพ่อช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมนายบุญไทยมาลา หมู่ที่10ตำบลบ้านติ้วครับ
ค่ะพ่อคะก่อนหน้าที่จะใช้ชุดนิวคาร่า พ่อเป็น มันมีปัญหาอะไรในแปลงคะ
มันก็เป็นโรคเป็นไข้นี่ครับเนี่ยโรคแดงๆโรคดำๆก็ไม่ใช่ไง
เป็นเขาเรียกราน้ำค้าง
ราน้ำค้าง
แล้วก็มีไอ้ใต้ใบจะเป็นเขม่าดำๆไหม
เขม่าดำๆ
ค่ะ หลังจากใช้ตัวนิวคาร่าไปแล้วเป็นไงคะพ่อ
มันก็หยุดตัวหยุดไปขั้นซีดไปแล้วก็ได้ตัดไปแล้วก็ มันก็มาเป็นอีกไง
ค่ะ มันต้องฉีดต่อเนื่องหน่อยเนาะพ่อทุกๆ7 วันค่ะ
ครับ
แต่หลังจากฉีดไปแล้วโอเคไหมคะเป็นไงบ้าง
โอเค ก็มีคนมาสอบถาม เยอะแยะเดี๋ยวก็มาเบิ่งจอดมาจอดเบิ่ง
อ๋อก็คือตอนแรกมันโทรมเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วเขามาสอบถามว่ายังไงบ้างคะ
แล้วก็มาเอายาอย่างดีเอายาอย่างซีอันนั้นไปเบิ่งแม่นะป้ายอยู่นะวะ
คือเขาเห็นว่ามันดีขึ้นเหรอคะ
มันดีมันเกี่ยวกันหมดเลย
และลักษณะใบเป็นไงบ้างคะพ่อใบใหญ่ดีไหม
ใบใหญ่ ใบดำ
ใบใหญ่ใบดำ
ครับ
แล้วตัดไปรอบที่แล้วนี่คือได้น้ำหนักไหมพ่อ
ได้มันก็ได้อยู่100 กว่าถุงไงแบบนี้100 กว่าถุง
ก็คือ ใช้ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ100 กว่าถุงกระถุงละ80-90 บาท
ค่ะ แต่ก็คนมาแวะถามเยอะแยะเลย
คนมาแวะถามจนนั้นได้ดีนะเพีย
ค่ะ
<laughs>
แล้วพ่อประทับใจไหมสินค้าชุดนี้
ประทับใจอยู่ ครับ
แล้วอย่างคะแนนเต็ม10คะแนนพ่อให้สักเท่าไหร่ดีคะสำหรับชุดนี้
ให้10 คะแนนนะคะแนนเต็ม 10อ่ะ
ให้เต็ม10เลย
ให้เต็ม 10เลย
ถูกใจ
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างยาชุดนี้ค่ะพ่อ นี่อย่างยาชุดนี้เราไปหาซื้อได้ที่ไหนคะตัวนิวคาร่ากับไวโทนิกเนี่ยค่ะ
หน้าโรงพักนี่ก็มีครับเนี่ย
หน้าโรงพักก็มี
มี
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือร้านอะไรนะคะพ่อร้านตรงการเกษตรหล่มเก่า
ตรงการเกษตรเก่า
ค่ะไปหาซื้อได้ที่นั่นนะคะ
ครับ
ถ้ามันใช้ดีแนะนำบอกต่อให้หนูด้วยนะจ๊ะพ่อค่ะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ